วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการลุ่มน้ำน่าน ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายยุทธนามหานุกูล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สาม พร้อมด้วยนายโชค พรินทากูล หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม เข้าเสนอโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อให้คณะกรรมการลุ่มน้ำน่านพิจารณา ตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการลุ่มน้ำ มาตรา สามสิบห้า ของพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ห้องประชุม พี โอ ซี ชั้น สาม ศาลากลาง จังหวัดพิษณุโลก โดยมติที่ประชุมให้ความเห็นชอบการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา นายนพฤทธิ์ สิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานในการเปิดพิธีคิกออฟ กิจกรรมกำจัดวัชพืชและผักตบชวา และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เราทำความดีด้วยหัวใจ จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำ เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ การส่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค และการเกษตรอย่างเต็มศักยภาพ โดยมีนายยุทธนามหานุกูล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สาม นายโชค พลินทากูล หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม พร้อมเจ้าหน้าที่และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรมณบริเวณบึงกะโล่ ตำบลป่าเสา อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา นายไพฑูรย์ กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สี่ ได้ร่วมถ่ายทำและให้สัมภาษณ์รายการ ชนชี้ชัด ตอน เพิ่มศักยภาพคลองยมน่าน บรรเทาภัยน้ำหลากท่วมสุโขทัย ซึ่งออกอากาศทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก บริเวณประตูระบายน้ำคลองหกบาท ตำบลปากกุมเกาะ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ในการนี้ นายไพฑูรย์ กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สี่ ให้สัมภาษณ์ถึงสาเหตุการเกิดปัญหาอุทกภัยของจังหวัดสุโขทัย เนื่องจากแม่น้ำยมไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำในลำน้ำ ที่จะช่วยเก็บกักน้ำและชะลอมวลน้ำในฤดูน้ำหลาก ประกอบกับลำน้ำมีความลาดชันสูง มวลน้ำจึงไหลลงสู่จังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นที่ราบอย่างรวดเร็ว จึงเกิดปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี กรมชลประทานได้ศึกษาและเร่งรัดแก้ไขปัญหา โดยใช้ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำ ควบคุมน้ำให้ไหลผ่านตัวเมืองสุโขทัย ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วมตัวเมือง และผันน้ำออกจากฝั่งซ้ายของแม่น้ำยม โดยกรมชลประทาน มอบหมายให้สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สี่ ดำเนินการก่อสร้างโครงการปรับปรุงคลองยมน่าน จังหวัดสุโขทัย ตามที่ได้รับอนุมัติจากครม.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเพิ่มศักยภาพการระบายน้ำด้านซ้ายจาก สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็น ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งโครงการได้ผ่านการมีส่วนร่วมของราษฎรทุกภาคส่วน เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อราษฎร ปัจจุบันโครงการอยู่ระหว่างการก่อสร้าง มีความก้าวหน้ากว่าร้อยละ ยี่สิบหก สำหรับส่วนที่ดำเนินการแล้วเสร็จบางส่วน สามารถใช้ประโยชน์ในการระบายน้ำในฤดูน้ำหลาก รวมถึงเป็นแหล่งเก็บกักน้ำในช่วงฤดูแล้ง ดังนั้นเมื่อโครงการปรับปรุงคลองยมน่าน จังหวัดสุโขทัย และโครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวา จังหวัดสุโขทัยแล้วเสร็จ จะสามารถรองรับปริมาณน้ำหลากได้มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และสามารถช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของจังหวัดสุโขทัยได้อย่างยั่งยืน นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี ประธานคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ลงพื้นที่ร่วมประชุมกับคณะกรรมการติดตามงานพัฒนาแหล่งน้ำ จังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นการประชุมคณะกรรมการครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมศรีนคร ชั้น สาม ศาลากลาง จังหวัดสุโขทัย โดยมีนายสุชาติ ทีฆสุ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย และหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่เข้าร่วม ในการนี้ นายไพฑูรย์ กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สี่ ในฐานะคณะกรรมการติดตามงานพัฒนาแหล่งน้ำ จังหวัดสุโขทัย ได้ให้ข้อมูลและรายงานผลการดำเนินโครงการปรับปรุงคลองยมน่าน จังหวัดสุโขทัย วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุนทร คำศรีเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ห้า ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้างานก่อสร้าง โครงการประตูระบายน้ำสี่สองรัก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจของผู้ปฏิบัติงาน รับฟังปัญหาอุปสรรค และวางแผนแก้ไขการดำเนินงานต่อไป วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอภิชาติชุมนุมณี ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ มอบหมายให้นายยุทธเขตยินดีทรัพย์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สิบเอ็ด เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการลุ่มน้ำท่าจีน ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อชี้แจงรายละเอียดโครงการปรับปรุงระบบชลประทาน เจ้าพระยาฝั่งตะวันตก เพื่อประกอบการจัดลำดับความสำคัญ แผนปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำ และรายงานสถานการณ์ความพร้อมของโครงการ ตามแผนปฏิบัติการด้านทรัพยากรน้ำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่ลุ่มน้ำท่าจีน ผ่านระบบไทยวอเตอร์แพน โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานคณะกรรมการลุ่มน้ำท่าจีน ณ ห้องประชุมขุนแผน ชั้น สี่ ศาลากลาง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายรุต อินุพัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สิบหก มอบหมายให้นายธรรมรัตน์ รัตนบุญ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่สอง ลงพื้นที่โครงการปรับปรุงปากแม่น้ำโกลก จังหวัดนราธิวาส ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านตาบา ตำบลเจาะเฮ อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ร่วมกับเจ้าหน้าที่ส่วนโครงการเงินกู้และกิจกรรมต่างประเทศ สำนักบริหารโครงการ เพื่อรวบรวมข้อมูลจากสถานที่จริง และให้ข้อมูลเพิ่มเติมแก่เจ้าหน้าที่ประเทศมาเลเซีย วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายรุต อินุพัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สิบหก นายสุชาติ หินุกูล หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม นายธรรมรัตน์ รัตนบุญ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่สอง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่หนึ่ง โครงการศึกษาความเหมาะสม การปรับปรุงโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัดปัตตานี ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลยะริง อำเภอยะริง จังหวัดปัตตานี ซึ่งกรมชลประทานได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาดำเนินการศึกษาความเหมาะสม การพัฒนาและปรับปรุงระบบชลประทาน และระบบระบายน้ำ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานี โดยการประชุมในครั้งนี้ เพื่อรับฟังสภาพปัญหา ความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ จากผู้นำชุมชนและหน่วยงานในพื้นที่ ซึ่งบริษัทที่ปรึกษาจะได้นำข้อมูลไปวิเคราะห์หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไป วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายรุต อินุพัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ สิบหก นายสุชาติ หินนุกูล หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็น โครงการศึกษาความเหมาะสมบรรเทาอุทกภัย ในพื้นที่บ้านปูหยุด ตำบลทานโต อำเภอทานโต จังหวัดยะลา ซึ่งจัดโดยสำนักบริหารโครงการ โดยการประชุมในครั้งนี้ เพื่อรับฟังปัญหา ความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ จากผู้นำชุมชนและหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อเป็นข้อมูลจัดเข้าทำแผนการศึกษาความเหมาะสม และศึกษาการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการต่อไป